สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงดิวรีวิวของนะครับผม ของที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับเป็น Eternal Pose นำทางไปวาโนะคุนินั่นเองนะครับ ก็ ผมซื้อแยกมาอีกแล้วนะ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมร้านเดิมเลยเนาะที่ซื้อรับเทลไปเนาะ ก็ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่ผมรีวิว Eternal Pose รับเทลว่าสีมันต่างกันนะครับผม แล้วก็ผมแบบแอบเล็งอันนี้ไว้หน่อยๆแล้วแหละถ้าพูดตรงๆนะ แต่ว่าจะซื้อรับเทลก่อนเพราะว่ารับเทลมันค่อนข้างหายากนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม โอ้ยตื่นเต้นมากนะครับผมต้องต่ออีกละรอบนี้ผมไม่ต่อพลาดไม่อะไรละรอบนี้คือซื้อมาซื้อมาแล้วอันนึงไงอันนี้มันก็ต้องไม่ต่อพลาดแล้ว โอเคครับผม โอเคครับอย่างที่ผมบอกไปนะผมจะเน้นย้ำว่าไอ Eternal Pose อันนี้เนี่ย มันใช้ทุกส่วนนะครับผม เน้นย้ำว่าทุกส่วนเลยนะ คือระวังนิดนึงมันไม่เหมือนกาชาปองทั่วไปนะครับมันคือกาชาปองแต่ว่าเป็นกาชาปองที่ต้องใช้ทุกส่วนที่ได้มานะครับโอเคก่อนอื่นนะครับผมบิดออกเนาะปึ๊บ ก็จะแยกมาเป็นสองส่วนแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอ้ยโอเคครับผม ก็อย่างที่บอกนะสามอันตรงนี้ไม่ใช้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม โอเคได้มาก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวผมเอานี้มาให้ดูก่อนนะครับผม เหมือนเดิมเนาะว่ามีกี่อัน มีอยู่ห้าอันนะครับผมเห็นไหม Laugh Tale Land of Wano Water Seven Skypiea แล้วก็อาราบัสตานะครับผม ก็ครั้งแรกผมซื้อ Laugh Tale ไปใช่ไหมนี่ Laugh Tale ตรงนี้เนี่ย แล้วรอบนี้ก็ซื้อวาโนะอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นว่าว่าสีมันต่างอะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นเหมือนกันไหม มันอาจจะสีเหมือนกันมั้งในกล้องเนี่ยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูจากของจริงเลยเดี๋ยวหลังจากต่อนี้เสร็จก่อนไป โอเคครับมา ชิ้นส่วนก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ แล้วก็อันนี้ Land of Wano เห็นไหม เราเอาส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาส่วนที่แบบ ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ออกไปก่อนแล้วกันเอาไปไว้ที่อื่นก่อนเนาะ แล้วก็ส่วนที่ต้องใช้ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปแกะสามอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับกลับมาแล้วจ้า ฝุ่นเต็มโต๊ะเลย มา เทออกมาเลยเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเขามีสำรองให้เนาะกันหักนะตรงนี้เห็นไหม กล้องโฟกัสไหมนี่ กันหักนะครับผมเลยมีให้สองอันนะ อย่างที่บอกว่าคลิปที่แล้วมันแกะยากมากนะครับผมระวังระวังนะใครที่ซื้อมานะครับผม ระวังเลยมันเป็นทุกอันนะเขาให้มาเผื่อ มันใส่ค่อนข้างยากมากนะครับผม รอบนี้ผมคงไม่ได้ใส่ให้ดูหน้ากล้องอะ แต่ว่าจะลองกดให้ดูก่อนเผื่อคนเขาอยากเห็นว่ามันใส่ยากขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าต่อผิดนะครับอันนี้แนะนำนะครับอย่าต่อผิดเลยเนาะ ไอ้ที่ต่อผิดอะเออต่อผิดอะครับผมก็คือ ต่อผิดอะไรของผมนะเมื่อกี้เนี่ยให้เราเอานี้ยัดเข้าไปก่อนนะครับผม ข้างล่างมันจะไม่เหมือนกันนะเห็นไหม ตรงนี้เป็นวงกลมตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะ มันจะไม่เหมือนกันตอนเอาอันเนี้ย แหย่ลงไปเนี่ย ปุ๊บใช่ไหม ก็ต้องเอาไอ้เข็มอันเนี้ย เอามาต่อใส่ ซึ่งถ้าเราต่อผิด ก็คือเราทำแบบนี้ก่อนปุ๊บใช่ไหมเราใส่เข้าไป เวลาเอามาใส่อันเนี้ยมันจะใส่ไม่ได้ครับผมถึงเอาอันนี้ออกก็ใส่ไม่ได้ครับผมเขาเขาทำมาเป็นล็อก ให้เอาอันเนี้ยหยอดเข้าไปในนี้นะครับผม เราไม่สามารถต่อจากข้างนอกได้แบบ อย่างที่ผมบอกคือต่อจากข้างนอกอย่างเงี้ยให้มันติดกันอย่างนี้ใช่ไหม เราค่อยเอาไปยัดตรงเนี้ยมันยัดไม่ได้นะครับผมเห็นไหมมันติดนะ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกไปมันต่อค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูนิดนึง โอเคไหมใกล้ๆกล้องเลย แล้วมันต่อยากมากเราต้องค่อยๆกดอะเห็นไหม เนี่ยเนี่ยผมกดจนงอแล้วข้างบนเห็นไหมมันยังไม่เข้าเลยดูดิ เห็นไหม ไม่เข้าเลยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะหลังกล้องนะครับผมเดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีนึงนะ โอเคครับกลับมาละผมรู้วิธีใส่แบบง่ายละให้เราเอียงแบบนี้นะครับผมเห็นไหม ก่อนจะใส่เนี่ยเอายัดเข้าไปเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าเอียงเข็มทิศนะครับผมเอียงมาทางนี้ แล้วเราจับด้านล่าง จับแค่ตรงสองตรงนี้นะครับผม แล้วก็ดันขึ้นมาให้สุดเลยแล้วเราก็ค่อยๆดันไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวมันจะเข้าล็อกเองนะดังโป๊ะ เน้นย้ำนะถ้าอย่าดันตรงๆแบบนี้ดันยากมากนะครับผมระวังหักนะ เราเฉียงไว้ปลอดภัยสุดนะครับผมเพื่อให้แบบไอ้ตรงนี้มันเอียงไม่ค่อยได้มันจะได้เข้าล็อกได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคตอนนี้เราได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบเหมือนเดิมนะแล้วก็สำหรับใครที่งงว่าสามส่วนเนี้ย มันไม่ได้ใช้เอามาทำไมเนี่ยมันเอาไว้ประกบนะครับผมเราไม่ได้ใช้นะไอ้สามอันเล็กๆเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแล้วก็อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้นะครับผมส่วนนี้นะ เราดึงออกไปได้เลย เอาไปเก็บไว้ที่อื่นก็ได้เนาะ คือมันจะใช้ก็ต่อเมื่อเราจะเก็บเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครมาประกอบเก็บเหมือนเดิมหรอกน้องหรอกมั้งหรอกน้องอะไรของผม <laughs> โอเค ต้องใช้เล็บนิดนึงนะอันนี้ถอดง่ายกว่าของรับเทลเยอะเลย โอเคสามส่วนนี้ไม่ใช้นะครับผมนี่ เผื่อในกล้องไม่เห็น สามส่วนนี้เป็นอันที่ประกบมานะครับผมเอาไปไว้ที่อื่นได้เลยนะ โอเคครับต่อไปเราจะมาเริ่มประกอบ บางคนอาจจะงงว่าอ้าวด้านไหนเป็นด้านล่างด้านไหนเป็นด้านบนนะครับผมง่ายมากๆเลย ด้านล่างนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะเขียนว่า Bandai China แล้วก็สังเกตจากมุมด้านบนได้ครับมันจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมในกล้อง อ่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เพื่อให้เอาอันเนี้ยเข้าไปใส่ได้นะครับผมเนี่ย ปึ๊บ ใส่ปึ๊บมันจะล็อกเลยนะ เห็นไหมเอียงซ้ายเอียงขวาไม่หลุดละ แต่ว่าสะบัดแรงๆก็หลุดอยู่นะ โอเคส่วนนี้เอาไปเก็บไว้ข้างหลังก่อน ต่อไปส่วนนี้นะครับผม ก็มาประกอบง่ายมากๆนี่คือส่วนด้านบนนะครับผม นี่เห็นว่ามันจะมีสองจุดใหญ่อยู่สองจุดใหญ่คือด้านหน้านั่นเองก็คือที่มีชื่อนะ ก็ใส่เข้าไป ปึ๊บนี่ ที่เหลือคือใส่สลับกันก็ไม่เป็นไรครับผมเหมือนกันเนาะ ใส่ได้นะครับผมหยิบมารวมๆแล้วใส่ได้เลย เห็นปะ มันใส่ได้เลย แล้วด้านหลังเอ่อมันจะเป็นอัน แบบนี้ สองอันนะครับผมไม่ใช่เป็นอันใหญ่มาวางนะอันใหญ่นี่เอามาวางไว้อีกอันหนึ่งนะเป็นฐานด้านล่างนะครับผม โอเคมันประกอบไม่ยากนะอย่าคนที่แบบยังไม่ได้ซื้อหรือซื้อแล้วรอของมากลัว มันประกอบยาก <laughs> ลิ้นพันอะไรของผมว่าตื่นเต้นเกินคือมันไม่ได้ประกอบยากอย่างที่คิดนะครับผมอย่างที่ผมเห็นเห็นไหมซื้อรับเทลมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ประกอบยากถึงขนาดนั้นไหมมันก็แบบประกอบกันได้แหละผมคิดว่านะ พยายามประกอบตรงฐานก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาตรงเนี้ยไปใส่โอ้ยร่วงเลย บนกล้องไว้เนี่ยขออภัยนะครับผม ของมันร่วงนะ แล้วก็ มีข้อแนะนำนิดหน่อยก็คือสำหรับคนที่ จะซื้อเนี่ยระวังตกนะถ้าตกคือแตกเลยนะ จากที่ผมดูวัสดุแล้ว เพราะว่าตรงตรงเสาพวกนี้ถ้าตกปุ๊บน่าจะกระจุยเลยนะจบเลยนะครับผม end game ผมพูดเลย ระวังกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ซื้อมานะอย่าทำตกเด็ดขาด อย่าไปวางไว้ที่เสี่ยงๆนะครับผมเผื่อเราปัดไปโดนมันเบาด้วยนะถ้าพูดตรงๆมันเบามาก เบาแบบเบาหวิวเลยครับผม สะกิดนิดนึงก็ร่วงแล้วมั้งอันเนี้ย โอเคครับ คุณภาพผมว่าเหมาะสมกับราคาเนาะแต่ว่าถ้าไปซื้อที่ญี่ปุ่นตรงตู้กาชาปองไปกดเองผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะน่าจะถูกกว่าแหละ ราคา resale อย่างที่ผมบอกขึ้นไว้ให้แล้วเนาะ ในคลิปที่แล้วแพงสุดก็รับเทลครับผมพันกว่าบาทมั้ง resale อะ โอเคครับ เจอถูกๆก็รีบซื้อนะ โอเค เนี่ยเราต้องปักให้มันเข้าล็อกตรงนี้นะครับผมปักไปปุ๊บใช่ไหมตรงนี้มันก็จะล็อกตรงนี้ปุ๊บเห็นไหม มันจะมีตรงเนี้ยในกล้องไม่เห็นอีกผมเห็นคนเดียวคนดูบอก เห็นอะไรว่าไม่เห็นเลยคน คนดูบอกงี้ เห็นปะนี่เห็นปะมันจะมี ให้ล็อกตรงนี้อยู่บางคนอาจสงสัยว่าทำไมไอ้ตรงกลางนี่มันไม่หลุดไปไหนนะครับผม มันเป็นแบบนี้แหละอย่างที่ผมบอก ประกอบก็ระวังหน่อยวัสดุมันไม่ได้แบบแข็งแรงทนทานขนาดนั้นเนาะ แต่ก็มีคุณภาพเนาะของ bandai นะ โอเคครับ โอเคมันจะได้สามเสาแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวสำรองอย่างที่ผมบอกนะเก็บไว้เนาะ โอเคครับก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ส่วนนี้แล้วใช่ไหม ก็มาวางปึ๊บ ครั้งแรกวางมันจะไม่เข้าล็อกเราเราพยายามหมุนแบบผมเห็นไหมหมุนลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเข้าล็อกเองปึ๊บพอลงไปปุ๊บหมุน เดี๋ยวมันจะเข้าล็อกครับผมปึ๊บอ่าเห็นไหมเข้าล็อกแล้วบิดไม่ไปแล้วเนี่ย และส่วนนี้มีคนสับสนกันมากว่าสรุปมันต้องวางด้านไหนถึงจะถูกนะครับผม คือ ผมคิดว่ามันเนี่ยตรงนี้มันเป็นด้านยาวอย่างเดียวใช่ไหมเห็นปะ มีอันเดียวที่เป็นด้านยาวเนี่ยตรงเนี้ยตรงชื่ออะ ผมก็เลยคิดว่าตรงข้างล่างมันก็มีด้านยาวอันเดียวมันก็ต้องวางตรงกันไหม คือถ้าวางเฉียงถามวางได้ไหมมันวางได้ครับผม แต่มันจะสวยเหรอแบบมันจะยังไงยังไงมันก็แล้วแต่คนวางแต่สำหรับผมผมคิดว่าถ้าวางถูกๆจริงๆน่าจะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นแบบที่ผมบอกอะ ด้านยาวเจอกับด้านยาวเนาะตรงนี้ ตอนกดก็ระวังหน่อยนะครับผมเอาให้เข้าล็อกก่อนนะ โอเคเท่านี้ก็ได้ Eternal Pose นำทางไป Land of Wano หรือ Wanokuni นั่นเองนะครับผม ล่าสุดผมดูถึงตอนที่ เก้าร้อยหกสิบห้า เอง One Piece นะ แล้วก็ยังไม่ได้ดูต่อเลย โอเคครับ กดตรงกลางให้แน่นๆนะ บางคนสงสัยว่าเนี่ยไอ้ตรงกลางเนี่ยมันออกสีใสใช่ไหม มันอมฟ้านิดนึงนะถ้าดูเห็นไหม มันจะอมอมฟ้านิดนึงนะผมไม่ได้แต่งสีวิดีโอหรืออะไรเลยนะนี่คือสีจริงๆเลยนะ แต่แสงผมมันส่องเยอะเกินอ่ะน่าจะทำให้สับสนกับแบบมันต่างจากลาฟเทลยังไง คือมันสีต่างนะเดี๋ยวผมเอาลาฟเทลมาให้ดูนะครับ นี่ผมเตรียมมาละ ผมใส่กล่องไว้ เห็นปะอย่างเงี้ยสีมันจะมืดๆกว่าเห็นปะ ในกล้องไม่เห็นว่ามืดๆอยู่นะ มันไม่ได้สีเดียวกันนะครับผมอันอื่นสีเดียวกันหมดพวกอาราบัตตาสกายเปียวอเตอร์เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นลาฟเทลอันเดียวที่สีไม่เหมือนนะครับผม เนี่ยในกล้องพอเห็นไหมดูดิ ลาฟเทลมันจะมืดๆกว่าหน่อยบางคนอาจจะบอกว่าเพราะกระจกหรือเปล่าไม่ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวผมออกให้ดู คือสีมันไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหม ชัดไหมแบบนี้มันจะออกน้ำตาลเข้มนะครับผมสำหรับลาฟเทลนะ เห็นไหม แต่น้ำตาลเข้มแบบมันไม่ได้เข้มแบบไม่สวยนะ เหมือนที่ผมถ่ายรูปให้ดูอ่ะ ก็ เราไปเปรียบเทียบกันละกันว่ารูปที่ผมถ่ายลาฟเทลกับวาโนะสีมันต่างกันยังไง ผมจะไม่แต่งรูปนะ ยกเว้นปกคลิปนะครับผม <laughs> ปกคลิปต้องแต่งให้มันสวยๆหน่อย ไม่ได้แบบสีมันไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้นอะตอนผมแต่งรูปนะเออเนี่ยประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาฟเทลกับ Land of Wano เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คงจะมีคนถามว่า พี่หาซื้อกล่องแบบนี้มาจากไหนใช่ไหมกล่องเอาไว้ใส่เนี่ย คือไซส์เนี้ยจริงๆผมต้องบอกก่อนว่ากล่องไซส์เนี้ยจริงๆผมซื้อมาจะเอามาใส่โมเดล Spirit Away นะ แต่ว่าไม่ได้แกะสักทีผมก็เลยเอามาใส่ลาฟเทลนี่เลย ไหนๆก็ซื้อมาละ ก็เลยเอามาใส่เลยนะ ซึ่ง ไซส์นี้ผมซื้อที่ เอ่อสะพานเหล็กนะครับผมเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กร้านอยู่ชั้นชั้นเกือบสุดท้ายอ่ะก่อนชั้นกินข้าวนะครับผม เป็นร้านลุงคนหนึ่งนี่แหละเขาจำผมได้อยู่นะ <laughs> ก็ไปซื้อมารู้สึกจะกี่บาทวะสองร้อยห้าสิบมั้งน่าจะนะ ลองไปถาม ลุงเขาได้แล้วกัน โอเคผมไม่มั่นใจไซส์ว่ามันเท่าไหร่นะจำได้แค่ราคานะขออภัยด้วย ก็สำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม